อ่าจากหน้าไพ่นะก็มีเป็นดินนะพฤษภกันมังกรนะ น้ำกรกฎมีนพิจิกนะ เอ่อแล้วก็มีเป็นลมเมถุนตุลกุมไฟเมษสิงห์ธนูนะคะนี้มีครบสิบสองราศีเลยนะแต่ว่าเด่นๆนะก็จะมีเป็น วันศุกร์นะ Empress Sun วันอาทิตย์นะแล้วก็มีเป็นราศีตุล Justice นั่นเองนะตอนนี้นะเขาเหงาเศร้าเปล่าเปลี่ยวโดดเดี่ยวเลยนะห้าเหรียญนะแล้วก็ห้าดาบด้วยนะคือเป็นคนที่มีประเด็นเคยหันหลังจบกันไปแล้วนะ ตอนนี้เขาเหงาอยู่เลยนะขาดการเติมเต็มเขาคิดถึงคนเก่านะน่าจะเป็นคุณนะคิดถึงนึกถึงแล้วก็ เหมือนอยากกลับมานะแล้วก็สี่ถ้วยนะเบื่อเซ็งอยู่นะก็อาจจะไม่รู้ว่าจะ ง้อคุณยังไงนะก็สิบไม้ยังรู้สึกผูกพันรู้สึกถึงคุณมากมายเลยนะท่วมท้นนะสิบไม้นะแบกหนักแต่ว่าเขาก็คิดที่จะกลับมาอยู่นะแต่อาจจะมาในวัน ที่ช้าหรือสายไปหรือเปล่านะคุณอาจจะตอนนี้คุณเบื่ออยู่นะแต่วันที่เขาจะมาถึงอาจจะเป็นวันที่คุณ ไม่ได้ต้องการเขาแล้วก็ได้นะสามไม้นะมีเรื่องของ third party ก็ได้นะหรือว่าเคยหันหลังห่างกันไปแล้วนะ แยกทางกันไปแล้วนะ เอ่อก็เป็นคนรักแล้วก็เป็น The Sun นะเขายังมองว่า เอ่อถ้าหากว่าเขาสามารถสะสางหรืออาจจะไอ้เคลียร์ตรงนี้ได้นะไอ้สิ่งที่เขาหันหลังให้คุณไปนะ เขาอาจจะกลับมาให้ความยุติธรรมคุณได้ในวันหนึ่งนะเพราะเขายังอยากกลับมาเป็นครอบครัวแล้วก็มีความรู้สึกว่าคุณเป็นคนที่ดีที่สุดของเขานะคือ Empress นะใจดีอบอุ่นเป็น safe zone อะไรอย่างนี้นะสำหรับเขานะแล้วก็เคยเป็นครอบครัวกันก็ได้นะช่วงที่เคยอยู่ก็มีความสุขมากเลยนะสิบถ้วยเขาก็เลยรู้สึกเหมือนกับว่าคุณเนี่ยแหละใช่ที่สุดตอบโจทย์ที่สุดแล้วปลอดภัยที่สุดเขาก็คิดว่าสักวันหนึ่งเขาจะกลับมานะคือ ในหน้าไพ่นี้เป็นอย่างนั้นนะแล้วก็ยังเป็น The Sun เป็นอะไรที่สว่างสดใสน่ารักเป็น inspiration คือเขามองแล้วคุณไร้มลทินหมดเลยนะคือดูแล้ว เป็นอะไรที่แบงค์แบงค์นะคือออกแสงเจิดจรัสเลยนะแล้วก็สองถ้วยคือเป็นคู่รักคนรักกันเลยนะ ก็มีความรู้สึกยังรักอยู่นะแล้วก็รู้สึกว่าคุณเนี่ยแหละเป็นดวงตะวันเป็นแสงสว่างที่คิดว่าเป็นเป้าหมายที่น่าจะเป็นไปได้ก็เลยรู้สึกตัดสินว่าจะให้ความยุติธรรมกับคุณนะแต่ว่าสิ่งที่เขาคิดว่าเขาจะมานะในตอนนี้เขายังไม่ได้มานะแต่ว่าเขาจะมาในวันที่มันช้ามากๆนะถ้า Nine of Pentacles นี่คือ นานมากๆนะคือ หลายปีเลยนะซึ่งวันนั้นคุณอาจจะ ไม่ได้ต้องการเขาแล้วนะจากไพ่สี่ถ้วยก็คือเบื่อเซ็งไปเลยนะคือตอนนี้เขาเหงาก็จริงนะได้แต่คิดถึงแล้วก็คิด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 แล้วก็รู้สึกนะแต่ว่ามันดันมีไพ่นี้ขึ้นมานะถ้า Nine of Pentacles นี่ไม่ไหวนะช้ามากๆนะ ก็เรียกว่ากว่าเขาจะกลับมาคุณอาจจะไปถึงไหนต่อไหนแล้วนะคุณไม่ได้ต้องการเขาแล้วนั่นเองนะแต่ตอนนี้เขาเหงาเศร้ามากเลยนะคิดถึงคุณที่สุดเลยนะแต่ว่าก็อาจจะด้วยภาระหน้าที่หรือมีอะไรประเด็นกันเขาก็เลยต้องหันหลังให้คุณไปนะแต่คิดอยู่นะว่าวันหนึ่งจะกลับมาซึ่ง รู้ยังรู้สึกถึงคุณอยู่เยอะเลยนะผูกพันมากมายรู้สึก หนักอกหนักใจในในสิ่งที่ว่าถ้าเขาจะกลับมานะ ก็ไม่รู้ว่าเขาทำผิดกับคุณหรือว่าเขาไม่กล้ามองหน้าคุณหรืออะไรนะสิบไม้นะยังรู้สึกเยอะอยู่เลยนะก็ต้องรอวันที่เขาปลดปล่อยเป็นอิสระหรือวันที่เขารู้สึก เขา ไม่ได้รู้สึกว่าเขาผิดนะเขาถึงจะกลับมานะหรืออาจจะเป็นวันที่เขา ไม่เหลือใครแล้วก็ได้นะเขาจะกลับมา แต่แบบนั้นคุณจะเอาไหมคะถ้าเขากลับมาในวันที่เขาไม่เหลือใคร แต่ว่าเขา เขากลับมาตายรังหรือว่าเขาเขายังรู้สึกยังรักคุณอยู่หรือเปล่านี่ก็คือต้องมาเช็คอีกทีหนึ่งนะแต่จากที่เห็นตอนนี้เขามองว่าคุณแบบดีสุดเลยนะคะ แต่ว่ายังไม่มาตอนนี้เท่านั้นเองนะก็รวมๆเป็นประมาณนี้